สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมก่อนอื่นนั้น ผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมครับเลข ห้า ตัวตรงออก เก้าหกเก้าเจ็ดสี่ เก้าหกเก้าเจ็ดสี่ เลข สาม ตัวบนออก เก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดสี่ เลข สอง ตัวบนออก เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ เลข สอง ตัวล่างออก หกเจ็ด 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 ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมครับเลข ห้า ตัวตรงออก เก้าหกเก้าเจ็ดสี่ เก้าหกเก้าเจ็ดสี่ เลข สาม ตัวบนออก เก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดสี่ เลข สอง ตัวบนออก เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ เลข สอง ตัวล่างออก หกเจ็ด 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 ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมครับเลข ห้า ตัวตรงออก เก้าหกเก้าเจ็ดสี่ เก้าหกเก้าเจ็ดสี่ เลข สาม ตัวบนออก เก้าเจ็ด